Buenos días
Buenos días.
สวัสดีครับ ผมเรือตรีสรุปพงษ์รักษา นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 48 นักเรียนนายเรือรุ่นที่ 105 โรงเรียนนายเรือสเปนรุ่นที่ 413
สวัสดีครับกระผมเรือตรีบริหารคำนันนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 49 นักเรียนนายเรือรุ่น 106 โรงเรียนนายเรือสเปน 414 ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายเรือสลินปารานุสรณ์ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 52 นักเรียนนายเรือรุ่นที่ 109 นักเรียนนายเรือสเปนรุ่นที่ 417 ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในชั้นปีที่ 1 ครับ ครับสำหรับนักเรียนนายเรือไทยที่ได้ทุนการศึกษา มาศึกษาต่อที่โรงเรียนนายเรือสเปนแห่งนี้ได้รับการ ศึกษาในหลักสูตรพักนาวิน โดยชีวิตความเป็นอยู่ในโรงเรียนนายเรือสเปนแห่งนี้ ก็จะเหมือนกับโรงเรียนทหารทั่วไป มีการฝึกอบรมให้มีความเป็นผู้นำ มีระเบียบวินัย และมีความพร้อมที่จะเป็นนายทหารเรือต่อไป หลักสูตรในโรงเรียนนายเรือสเปน นอกจากหลักสูตรทางด้านวิชาการแล้วยังมีหลักสูตร วิชาทหารและความเป็นชาวเรือ โดยผ่านการฝึกทหารและการฝึกเรืออย่างเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
นอกจากการฝึกในโรงเรียนแล้ว กองทัพเรือสเปนยังได้จัดให้มีการฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตรของนาโต้ต่างๆ เช่น ประเทศฝรั่งเศส ประเทศอังกฤษ หรือสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ให้แก่นักเรียนนายเรือในการทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตร นอกจากการฝึกทางยุทธวิธีแล้วกองทัพเรือสเปนยังจัดให้มีการฝึกเรือใบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินเรือรอบโลกในเรือใบควนเซบาสเตียนเอลกาโนที่มีอายุนานถึง 85 ปี การฝึกเรือใบนี้ถือเป็นการฝึกชาวเรืออย่างแท้จริง
ครับสำหรับอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับที่เราจะได้รับนอกเหนือไปจากการฝึกในโรงเรียนนายเรือสเปนแห่งนี้นั้น ก็คือช่วงเวลาวันหยุดพักผ่อนยกตัวอย่างเช่นวันขึ้นปีใหม่หรือว่าช่วงเทศกาลอีสเตอร์นักเรียนทุนทหารทั้งหมดก็จะลงไปรวมตัวกันที่มาดริดเพื่อทำกิจกรรมรวมกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะแยกย้ายกันไปเที่ยวตามประเทศต่างๆของทวีปยุโรปยกตัวอย่างเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีเดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์เป็นต้นนะครับสำหรับการไปเที่ยวในแต่ละครั้งนั้นสิ่งที่เราได้รับก็คือได้พบเห็นสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนได้ลองชิมอาหารของแต่ละประเทศได้ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและสิ่งสำคัญที่สุดอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือประสบการณ์ที่ได้รับในการเดินทางแต่ละครั้งสมดังคำกล่าวของกองทัพเรือที่ว่าร่วมเครือนาวีจากยนต์ปฐพีไพศาลครับ